อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านนะคะค่ะเมื่อท่านได้ฟังวิถีปลายด้ามขวานท่านนึกเห็นภาพอะไรคะท่านรู้สึกยังไงคะเสียงระเบิดเสียงปืนเสียงร้องเสียงความหวาดกลัวของผู้คนจำนวนมากมายสิ่งที่ฉันจะมาพูดในวันนี้ในเรื่องของวิถีปลายด้ามขวานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ที่ดิฉันปฏิบัติงานอยู่ซึ่งปฏิบัติมา ยี่สิบ ปีความรุนแรงเหล่านี้ก็ยังไม่มีท่าทีที่จะลดลงนะคะซึ่งดิฉันได้ทำในเรื่องของโปรแกรม Triple P เนี่ยค่ะเมื่อปี หกสี่ เนาะจากสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยค่ะที่พูดถึงมันส่งผลให้เด็กในพื้นที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของระดับสติปัญญาจากงานวิจัยของศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบห้า เรื่องของความรุนแรงก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อความฉลาดของเด็กในพื้นที่ส่งผลต่อพัฒนาการเด็กที่มีความล่าช้าในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กด้านการใช้ภาษาด้านการเข้าใจภาษาซึ่งมากถึง สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในพื้นที่ทั้งหมดนะคะซึ่งมองว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยค่ะถ้าเราจะหยุดเรื่องของความรุนแรงต้องเริ่มต้นที่ครอบครัวซึ่งโปรแกรม Triple P เป็นโปรแกรมส่งเสริมพัฒนาการและฝึกทักษะวินัยเชิงบวกโดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะจากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่าในพื้นที่บริบทจังหวัดชายแดนใต้ซึ่งมีเรื่องของภาษาที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของวัฒนธรรมซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมาเราพบว่าการนำไปใช้ต่อของพื้นที่เนี่ยค่ะในเรื่องของโปรแกรมต่างๆที่มีเนี่ยค่ะมันยังคงน้อยและไม่ต่อยอดไม่นำไปกลับไปใช้จริงแค่มาเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็จบแต่การนำไปใช้จริงค่อนข้างน้อยซึ่งจากการดำเนินงานเนี่ยค่ะพบว่าโปรแกรม Triple P เนี่ยค่ะเอาในเรื่องของผู้ปกครองเข้ามาในการส่งเสริมพัฒนาการนอกเหนือจากโรงเรียนที่ส่งเสริมแล้วทำให้ผู้ปกครองเห็นความสำคัญจากเดิมทีที่ผู้ปกครองที่ไม่ให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาเด็กไม่มีความรู้ในการส่งเสริมเด็กในเรื่องของพัฒนาการด้านต่างๆซึ่งจากการทำงานเมื่อปี หกสี่ เรามาวิเคราะห์ว่าการดำเนินงานที่พบว่าผู้ปกครองเข้าร่วมน้อยเกิดจากสาเหตุอะไรซึ่งจากการทำงานพบว่าหนึ่งผู้ปกครองต้องหาเช้ากินค่ำมีรายได้วันต่อวันและคู่มือดังกล่าวที่ผ่านมาไม่ได้สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เราเลย เอาในเรื่องของบริบทเข้ามาประยุกต์เพื่อให้ ผู้ปกครองได้นำไปต่อยอด ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ปกครองที่เข้ามาก็จะเป็นปู่ย่าตายายที่เลี้ยงดูเด็ก เพราะผู้ปกครองส่วนใหญ่มีอาชีพทำสวน ซึ่งบางคนไปทำงานนอกบ้าน บางคนไปค้างคืน มอบหน้าที่นี้ให้กับปู่ย่าตายาย ซึ่งปู่ย่าตายายส่วนใหญ่ก็จะพูดในเรื่องของภาษามาลายู ฟังภาษาไทยไม่ได้นะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้ค่ะ เราก็ ให้คุณครูในพื้นที่ดำเนินการ ซึ่งจะใช้ภาษามาลายูด้วย ภาษาไทยด้วย ซึ่งสอดคล้องกับ บริบทเรื่องของจังหวัดชายแดนใต้ จากการทำงานนี้ค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้ถ้าเรามองในเรื่องของกิจกรรมแรกในเรื่องของความรักอยู่สูง ความรักอยู่ต่ำนะคะ ความรักอยู่สูง ความรักอยู่ต่ำ ความรักอยู่รอบๆ ความรักอยู่ข้างใน สวัสดีฉันรักเธอ เปลี่ยนจากสวัสดีฉันรักเธอเป็นสลามีฉันรักเธอ เพราะสลามีตั้งแต่ต้นมีการจับมือ นั่นคือเรื่องของสัมพันธภาพในครอบครัว เด็กได้รู้สึกถึงความรักความอบอุ่นที่แม่ที่ไม่ได้มีเวลาให้นะคะ ซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลง นำกลับไปใช้ต่อยอด เพราะที่ผ่านมาบริบทจังหวัดชายแดนใต้มีลูกเยอะ เจ็ดคนมีทุกชั้นค่ะ เด็กทุกคนต้องการความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแม่คนคนเดียวกัน แต่ด้วยหน้าที่ที่ลูกเยอะ และ ให้เวลาลูกไม่พอ เพราะแพ่ไม่มีเวลาทำงาน เนาะ ก็เป็นส่วนหนึ่งอะค่ะ ที่เราคิดว่ากิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กและผู้ปกครองเข้ามีส่วนร่วมได้มาก ด้วยการประยุกต์ใช้จากกิจกรรมดังกล่าวในเรื่องของการเล่านิทาน จากการเล่านิทานที่มีสื่อเป็นหนังสือนิทาน ก็ให้ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าประวัตินาบี ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญทางศาสนา เช่นประวัตินาบีที่สอนในเรื่องของความอดทน การแบ่งปัน การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ผู้ปกครองก็เล่ามากขึ้น กลับไปทำมากขึ้น จากการที่เราได้สัมภาษณ์ หรือว่าได้ทบทวนกิจกรรม ว่าผู้ปกครองกลับไปทำมากน้อยแค่ไหน ซึ่งปรากฏว่าปู่ย่าตายายเล่าให้เด็กฟังมากขึ้น เด็กนิ่งขึ้น เด็กมีสมาธิมากขึ้น จากการที่เอากิจกรรมมาบูรณาการกับพื้นที่ในบริบท ทำให้เขากลับไปต่อยอด ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ส่งผลให้ผู้ปกครอง มีเวลาให้ลูกมากขึ้น กอดลูกมากขึ้น สิ่งที่สำคัญผู้ปกครองเล่าว่า สิ่งหนึ่งที่ฉันได้จากกิจกรรมนี้ก็คือในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ จะสอนให้เด็กลดเรื่องของความรุนแรงอย่างน้อย ฉันต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ก่อน แล้วลูกจึงจะลดลงนะคะ จากกิจกรรมเราก็ทบทวนอีกว่า เอ๊ะ ทำไมผู้ปกครองถึงมีเวลาที่เข้าร่วมไม่ได้ จากการวิเคราะห์ การหยุดงานเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าเงินคือ ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องลูกถ้าหยุดงานรายได้ไม่มี ลูกเจ็ดคนรายได้วันละสองร้อยบาทในการรับจ้างเก็บขี้ยางท่านลองคิดดูว่าถ้าเขาหยุดไปสองร้อยบาทไม่ได้แต่เราก็คิดว่าทำยังไงให้บูรณาการกับงานที่มีที่โรงเรียนโดยการการประชุมปฐมนิเทศประชุมผู้ปกครองการมอบทุนการศึกษาให้เด็กเราก็เอาเรื่องของ Triple P เข้าไปบูรณาการเพราะ Triple P ใช้เวลาไม่เยอะแค่สองชั่วโมงผู้ปกครองก็ลดเวลาในการขาดงาน มีรายได้ที่จะมาหล่อเลี้ยงในครอบครัวซึ่งพอฟังแล้วผู้ปกครองเข้าร่วมมากขึ้นส่งผลให้ผู้ปกครองกลับไปปฏิบัติมากขึ้นเพราะมีความรู้มีทักษะก็กลับไปกอดลูกมากขึ้นเด็กก็ใช้ความรุนแรงน้อยลง จากผู้ปกครองที่เป็นผู้หญิงเริ่มมีผู้เป็นพ่อเข้ามามีส่วนร่วมเดิมทีในพื้นที่บริบทเนี่ยค่ะผู้ชายมักจะอยู่ร้านน้ำชาเลี้ยงนกกรงหัวจุก เนาะให้เวลากับนกกรงหัวจุกกับมากกว่านกที่บ้านพอผู้ปกครองผู้ชายเข้ามาเราให้ความรู้กลับไปเขามาเล่าให้ฟังว่าอุปกรณ์มากมายเลยในของ Triple P เขาไม่มีเงินซื้อหรอกแต่เขาคิดว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเขาต้องเล่นกับลูกเขาก็หาอะไรล่ะหนังสือพิมพ์ฝึกการหากอไก่ อย่างน้อยประโยชน์คือรู้จักการรอคอยเด็กมีสมาธิรู้จักพยัญชนะรู้จักตัวเลขเพราะนับว่าใครได้เยอะเด็กรู้กฎกติกา เด็กรู้ว่าใครแพ้ชนะ อันนี้คือยอมรับตั้งแต่คำสั่งโปรแกรม Triple P ไม่เพียงแค่ช่วยให้ผู้ปกครองเข้าใจเด็กมากขึ้นควบคุมอารมณ์ได้มากขึ้นและในกิจกรรมบางกิจกรรมของ Triple P เนี่ยค่ะมันมีเรื่องของเวลาที่ค่อนข้างน้อยในเรื่องของคำชมคำชมของผู้ปกครองเนี่ยส่วนใหญ่จะเด็กไม่ได้รับคำชมเด็กไม่มีความมั่นใจไม่ใช่ว่าแค่แต่เด็กนะคะผู้ปกครองก็ไม่ได้มีความมั่นใจเนาะจากที่เราให้เขาชมตัวเองนึกไม่ออก นึกของสามีได้ไหมบางคนตอบอย่างนั้นในเรื่องของข้อค้นพบว่าตัวเองมีดีอะไรในเรื่องของการสร้างเซลล์ยังหาไม่เจอแต่พอเราให้เขาฝึกชมลูกฝึกชมตัวเองบางคนที่ทำงานหนัก ไม่เคยได้รับคำชมแต่พอได้เพื่อนได้ชม เขารู้สึกตื้นตันใจรู้สึกมีพลังที่จะทำงานและก็เลี้ยงลูกเอาคำชมเหล่านี้ชมลูกอันนี้ก็ได้จากการที่เราให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะ เป็นกิจกรรม ที่ให้ผู้ปกครองเข้ามามีบทบาทที่นอกเหนือจากที่เขาให้กับโรงเรียนอย่างเดียวเพราะส่วนใหญ่ผู้ปกครองคิดว่าหน้าที่การดูแลลูกเนี่ย ให้คุณครูในการสอนในเรื่องของทักษะต่างๆนอกจากให้ข้าวให้น้ำที่บ้านแต่พอเปลี่ยนมาเนี่ยค่ะ ผู้ปกครองเริ่มตระหนักมากขึ้นว่า อุปกรณ์ในบ้านก็ยังส่งเสริมลูกให้ได้เรียนรู้ผ่านการเล่น เช่นในเรื่องของการหยิบสีเสื้อสีแดง เด็กรู้จักเสื้อ หยิบแก้วน้ำหยิบไม้กวาด นี่คือเด็กเข้าใจคำสั่ง เด็กรู้ความหมายว่าอะไรคืออะไรนะคะ สิ่งทั้งหมดนี้ค่ะ เราจะลดในเรื่องของความรุนแรงได้ ก็ต่อเมื่อ เราพัฒนา ที่ครอบครัว พ่อแม่ สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันแรก ที่จะบ่มเพาะลูกให้เป็นน้ำดี น้ำดีที่จะหล่อเลี้ยง พื้นที่ในจังหวัดชายแดนใต้ให้เกิดความสงบ เกิดความปลอดภัย ใครนึกถึงจังหวัดชายแดนใต้ นึกภาพที่สวยงาม ในอนาคตนะคะ ขอบคุณค่ะ